And we both want to have kids and be parents, so let's just
สวัสดีจ้า ครัวไทยสะใภ้เดนมาร์กเจอกับพี่บอมแบม มื้อนี้พี่แบมสิมาเว้าเรื่องเอผลกระทบ จากเอโรคโควิดเนาะจ้ะเนาะโควิด สิบเก้า ว่ามันมีผลกระทบอีหยังแหน่กับผู้ประกอบการกิจการ ใหญ่เล็กเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์ที่
Definitely a lot.
วันเอ้ยมื้อนี้วันอาทิตย์พี่แบมลืมพี่แบมลืมมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นวันเสาร์ได้หยุดงานก็ลืมมื้อลืมเว็นไปบัดทีนี้พี่แบมสิมาเว้าให้ฟังว่า มันมีผลอิหยังแหน่ พี่แบมได้ ได้รับข่าวว่า วันที่สิบหกที่ผ่านมาเขาให้โรงเรียนหยุดแล้วก็ภาครัฐเขาก็ให้หยุดโรงเรียนให้ให้หยุด เนื่องจากว่ามีเด็กน้อยติดแล้วก็มีคนเอามาติดจากคนแรกเอามาติดเพิ่นไปเที่ยวไอ้อิตาลีมาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นไปเที่ยวอิตาลีมาเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็หายแล้วล่ะเพิ่นไปเที่ยวมาเพิ่นก็อยู่ในระยะฟักฟื้นของ สถานที่กักกันของเดนมาร์กเขา บ่แม่นไอ้สถานที่ที่เขา เอ่อ กักตัวผู้ติดเชื้อนะจ๊ะเนาะแต่ว่าเพิ่นได้กลับบ้านแล้วพอหลังจากเพิ่นได้กลับบ้านแล้วก็มีข่าวว่าเด็กน้อยนักเรียนติด เด็กน้อยนักเรียนติดบัดทีนี้พอพอมีข่าวเด็กน้อยนักเรียนติดเขาก็สั่งปิดโรงเรียนพอสั่งปิดโรงเรียนเมื่อวันที่สิบหกเริ่มสั่งปิดแต่ว่า เอพี่แบมก็ไปเฮ็ดงานปกติแฟนพี่แบมก็ไปเฮ็ดงานปกติก็คิดว่าแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า ไอ้ลูกค้าหาย หายแบบน่าใจหายเลยจ้ะบ่มานวดมาเปาะหลอมหลอมหลอมแหลมหรือไม่ก็จองไว้ก็ยกเลิกบัดทีนี้แต่พี่แบมก็คิดว่า แต่พี่แบมก็คิดว่าเออเขาสั่งปิดก็คงสิบ่มีคนออกมาเขาก็กักตุนอาหารก็เกิดการซื้ออาหารกักตุนที่ตามที่ คลิปคลิปที่ผ่านมาที่พี่แบมเฮ็ดนั่นจ้ะ บัดทีนี้ เพราะว่าพอพอมีมี มีการปิดโรงเรียนเนาะเขาก็กักตุนอาหารก็คือว่าบ่ให้ออกจากบ้านภายในให้ให้ให้อยู่ในระยะ ไอ้ดูไอ้สิบสี่มื้อน่ะจ้ะพี่แบมก็เว้าบ่เก่งเนาะขอโทษขออภัยหลายๆที่พี่แบมเว้ากุกๆกักๆติดๆขัดๆก็สิพยายาม ไอ้เว้าให้มันชัดกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้ พอวันที่สิบหก ไอ้เขาให้ปิดแล้ว พี่แบมก็คิดว่าเออน้องที่เฮ็ดงานนำพี่แบมมีลูกน้อยโรงเรียนหยุดพี่แบมก็เคก็เลยบอกก็คุยกับน้องว่าหนูหนูหยุดไปเนาะหยุดหยุดอยู่กับลูกจักอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์อาทิตย์ อาทิตย์ปลายเดือนจั่งค่อยมาเฮ็ดกับพี่น้องก็เลยว่าเอาจั่งซั้นก็ได้พี่แบมหรือไม่ถ้าพี่แบม เอมีลูกค้าก็เอิ้นหนูเด้อพี่ พี่แบมก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกหนูเพราะว่าลูกค้าก็บ่มานวด ลูกค้ามาคนสองคนเดี๋ยวพี่พี่นวดเองและอีกอย่างหนึ่งถ้าพี่ติดพี่ก็บ่มีลูกน้อยพี่พี่แบมว่าจั่งซี้ พี่ก็คงสิบ่เป็นหยังมากมายเพราะว่าพี่คิดว่าพี่แข็งแรงก็เลยบอกกับน้องอยู่ว่าจั่งซี้ บัดทีนี้ คิดว่าเจ้าของสิบ่ตาย บ่ตายง่ายดอกจ้ะเพราะว่าคนซังก็หลายเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้พี่แบมเว้าเล่นเด้อจ้ะบัดทีนี้ ก็ให้น้องหยุดงานไปก็คิดว่าเจ้าของสิเฮ็ดจนสิ้นเดือน ขอให้ได้ขอให้ได้มื้อละสามคนก็พอค่าเช่าถูๆไถๆไปพี่แบมคิดจั่งซี้ แต่บัดทีนี้วันที่สิบแปด เขาผัดสั่งปิดหมดทั่ว เขาสั่งปิดร้านนวดร้านตัดผมหมอฟัน คือว่ามันมีความใกล้ชิด กันมาก สัมผัสกันโดยตรงเขาเลยให้ปิด ซึ่งรัฐบาลสั่งปิด อืม สั่งปิดพี่แบมก็กุ้มก็เครียดเป็นอิหยังที่เครียด แต่ถ้าเขาบ่สั่งปิดก็อาจสิเปิด เปิดก็สิเครียดคือเก่าเพราะว่า เครียดว่าลูกลูกค้าสิเอามาติดเราบ่เปิดก็เครียด เครียดย้านลูกค้าเอามาติดบ่เปิดก็ถ้าเขาสั่งปิดก็เครียดเครียดย้านบ่มีค่าเช่าพี่แบมก็กลายเป็นว่าเครียดสองต่อเลยจ้ะ เครียดสองต่อบัดทีนี้ พี่แบม พอเขาสั่งปิดให้ทุกร้านปิดกิจการวันที่สิบแปดตามที่พี่แบม เอเดเออัดคลิปลงไปเนาะจ้ะเนาะถามว่าเครียดบ่ภายในสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะเครียดเครียดมากๆเลยจ้ะเพราะว่าไหนจะค่าเช่านู่นนี่นั่นเนาะเพราะว่าเป็นอิหยังที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วทุกทุกเดือน พี่แบมต้องหาให้ได้เดือนละหกหมื่นโครนอะ รายจ่ายพี่แบมอะ ซึ่ง เขาก็ยังไม่ออกมารัฐบาลเขาออกมา เขาออกมาชี้แจงแต่ว่าเขาสิซอยพวกบริษัทใหญ่ๆจั่งใดเขาออกมาแล้วนั่นมันก็เรื่องมันก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขารู้กันแล้วว่าบริษัทใหญ่ๆที่เขามีลูกน้องเกินสิบคนหรือไม่เขามีกิจการใหญ่ๆรัฐบาลซอยจั่งใดเราก็รู้ไปแล้วบัดทีนี้ก็เหลือเราบัดทีนี้เหลือเราที่ที่เพิ่นสั่งปิด พี่แบมก็กลายเป็นพี่แบมเครียดมากๆมื้อภายในภายในสองสามมื้อที่ผ่านมา กลายเป็นว่า แฟนพี่แบมเว้าหยังพี่แบมก็เครียดเร็วเนาะจ้ะคือว่าเว้าบ่เข้าหูเลยอะเพราะว่าเราเราเครียดในตัวเราแล้วพอมีคนมาเว้านู่นนี่นั่นเราก็เครียดเร็วเราเป็นจ้ะพี่แบมเป็นบัดทีนี้ จนแฟนพี่แบมเลาก็สังเกตได้เลาก็เลยรู้ว่าฉันรู้นะว่าเธอเครียดเพราะว่า เธอมีค่าใช้จ่ายบัดทีนี้ เลาก็เลยปลอบใจพี่แบมว่า ที่รักเลาว่า โลกนี้มันเป็นทั่วโลก เอ้ยวิกฤตนี่มันเป็นทั่วโลกบ่แม่นแต่เธอ บ่แม่นเป็นแต่เธอ เอกคนเขาล้มละลายก็มีระวังสิเนาะเขาล้มละลายก็มี บางคนได้ตกงาน เพราะโรคนี่ เธออย่าสิไปเครียดมัน เดี๋ยวรัฐบาลเขาหาทางซอยอยู่ เขาก็คุยกันอยู่ เขาก็ทำงานหนักคือกัน พี่แบมก็เลยก็เลยเซาเครียดไปไปหน่อยนึง ลูกชายก็แฮ่งเว้าให้แม่อันนี้เนาะ ลูกชายว่าแม่ตายก็ดีจะได้หมดทุกข์ พี่แบมก็เลยว่าฮ่าฮ่าฮ่าพี่แบมว่าแม่บ่ทันอยากหมดทุกข์พี่แบมว่าจั่งซี้เนาะบัดทีนี้ เออก็เลยก็เลยก็เลยเซาเครียดไปหน่อย เพราะว่ามีคนให้กำลังใจบัดทีนี้ พอมามื้อมื้อมื้อก่อนมื้อมื้อวันที่ เมื่อวันศุกร์อืมมื้อวันศุกร์พี่แบมก็ได้รับข่าวจากรัฐบาลเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเขาร่างกฎหมาย เขาซอยเหลือพวกรายใหญ่แล้ว เขาก็มาเว้าถึงพวก ไอ้รายย่อย ซึ่งบริษัท บริษัทเล็กๆนะจ๊ะเนาะ บริษัทน้อยๆเขาก็ซอยอยู่ว่า ถ้าไผเปิดร้านเปิดกิจการ เอ้ยเริ่มต้นเปิดกิจการ สองพัน สองพันสอง ก็คือว่าปีนี้ มกราปีนี้เขาสิซอย เปิดก่อนเปิดหลังก็สิซอย แต่ว่าเปิด เปิดก่อนหรือเปิดหลังเขาก็ พี่แบมก็งง คือว่า ถ้าณจุดจุดนี้เปิดมาแล้วหลายปีก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเพิ่งเริ่มเปิดกิจการ เขาเว้าถึงว่าพวกที่เริ่มเปิดกิจการพี่แบมเปิดมาได้ห้าปีแล้วเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าผู้ใดที่เปิด มาเริ่มมกราปีสองพันยี่สิบเนี่ย เขาก็ซอยคือกันสองปีสองเดือนที่แล้ว ถ้าเริ่มเปิดเขาก็ซอย เขาซอยคือว่าหนึ่งซอยค่าเช่า ซอยค่าเช่าร้านเนาะจ้ะเนาะ ค่าเช่าร้าน แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟ ค่าคนเฮ็ดเงินเดือน บริษัทจ้างเฮ็ดเงินเดือน บริษัทเอ่อเฮ็ดบัญชีเขาซอยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พี่แบมได้ฟังพี่แบมก็ชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ ต่อให้เขาบ่ให้เงินเดือนเราแต่ว่าเขาซอยค่าเช่าเรามันก็ยังดีเนาะ เพราะว่าบ่ให้เงินเดือนเราแต่ว่าพี่แบมก็พอสิมีเงินเก็บอยู่ มีเงินเก็บในบัญชีอยู่ แต่ว่าถ้า ถ้าเขาบ่ซอยพี่แบมอะพี่แบมอาจจะเอาเงินในบัญชี ออกมาออกมาจ่ายค่าเช่าเพราะว่าพี่แบมก็สิบ่ยอมเป็นหนี้ธนาคารดอกจ้ะถ้าถ้าถ้าแบงก์เอ้ยถ้ารัฐบาลบ่ซอย พี่แบมถ้ามันวิกฤตอีหลีพี่แบมก็สิให้แฟนพี่แบมโทรไป โทรไปขอขอเจ้าของร้านว่า ฉันขอขอผ่อนผันค่าเช่าได้บ่เดือนเดือนมีเดือนมีนาเมษาสมมุติว่าเขาให้ปิดเมษาเนาะมีนาเมษาถ้าเกิดว่ารัฐยังบ่ทันมีวัคซีนหรือบ่ทันอิหยังบ่ดีขึ้น พี่แบมอาจสิบ่จ่ายค่าเช่าเขาก็ได้ อาจจะไปจ่ายปีหน้าพี่แบมคิดว่าจั่งซี้เนาะพี่แบมก็เลยสิ ก็คือว่า หวังครึ่งบ่หวังครึ่งหวังจากรัฐบาลครึ่งหนึ่งบ่หวังจากครึ่งหนึ่งแต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ซอยถ้ารัฐบาลบ่ซอยพี่แบมก็สิยอมเป็นหนี้เพราะพี่แบมคิดว่า เฮามาเฮามาเดนมาร์กเฮาก็มาแต่กระเป๋า มาแต่ตัวกับหัวใจ แต่กี้เฮาก็บ่มีหยังดอกจ้ะคนอื่นเขาก็แย่กว่าเฮาเนาะพี่แบมคิดจั่งซี้พี่แบมก็เลย ก็บ่เครียดเนาะจ้ะเนาะบัดทีนี้ แต่ก็ดีได้รับข่าวดีว่าเขาซอย เขาซอยบัดทีนี้เขาซอยค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่านู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างบ่พอเขายังซอยให้เฮาให้เงินเฮา สูงสุดคนละ สองหมื่นสามพัน เด้อจ้ะเขาให้ถ้าถ้าถ้าเขาช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงสุดสอง สองหมื่นสามพัน ถ้ามีผลกระทบ ตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่พี่แบม มีผลกระทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยจ้ะเพราะว่ามีบ่มีลูกค้ามานวดพี่แบมก็บ่ได้มาจากทางใดรายได้บัดทีนี้ เอพี่แบมก็ให้แฟนพี่แบมโทรหาคนเฮ็ด คนเฮ็ดบัญชีบริษัทเฮ็ดบัญชีให้พี่แบมเขาก็บอกรายละเอียดเขาก็มีเอกสารของเฮาทุกสิ่งทุกอย่างเขามีเขามีใบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างของเราเขาก็บอกว่า เขาบอกพี่ลาดเด้อว่าค่ะเขาบอกว่า เขาจะช่วยพี่แบมก็งุมปากเนาะเพราะว่าน้ำลายอืมขอโทษเด้อจ้ะเขาบอกว่า เขาสิซอยทุกอย่างเขาสิ เขาสิส่งเอกสารไปให้รัฐบาลแต่ว่าพี่แบมต้องเข้าไปเซ็นส่งเอกสารทุกอย่างว่าแบมมีรายจ่ายเท่าใดเท่านั้นนู่นนี่นั่นเท่าใดเท่าใดเขาสิเขียนให้หมดแล้วเขาสิซอยแล้วเขาสิให้ให้พี่แบมไปเซ็นแล้วเขาก็สิให้ เอส่งรัฐบาลแต่ว่าเขาก็บ่ฮู้บอกว่าทันใดว่าพี่แบมน่ะสิได้เงินสูงสุดหลังจากรัฐบาลซอยค่าเช่านู่นนี่นั่นแล้วพี่แบมสิได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่หรือพี่แบมสิได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พี่แบมก็บ่หวังเนาะจ้ะขอให้แต่เขาซอยค่าเช่า แต่ถ้าผู้ใดบ่ฮู้ผู้ใดเป็นคนเดนมาร์กอยู่เดนมาร์กตอนนี้ ให้เขาไปอ่านใน ในเขาไป เขาไปในไอ้ Sundhedsstyrelse Styrelse เด้อจ้ะ Sundhedsstyrelse คือว่ากระทรวงสาธารณสุขเขาเขียนไว้ในในนั้นแล้ว ซึ่งพี่แบมได้รับจดหมายจากไอ้บริษัทเฮ็ดเงินเดือนพี่แบมจังให้แฟนเขาไปอ่านก็เลยได้ฮู้นะจ๊ะว่า เขาซอยหยังแน่แต่ถ้าประชาชนทั่วไปเขาไปอ่านหม้องใดได้แน่ก็คือ Sundhedsstyrelse เด้อจ้ะคือกระทรวงสาธารณสุขเขาจะเขียนบอกว่าคุณที่จะได้รับเงิน เยียวยา คุณจะมีคุณสมบัติแบบแบบไหนแบบไหนคุณถึงจะได้แต่พี่แบมตอนนี้พี่แบมก็ให้แฟนถามเรื่องน้องคือกันว่า เขาสิให้น้องไก่บ่ เพราะว่าพี่แบมก็อยากซอยน้องเพราะหยัง ในเมื่อน้องมาเฮ็ดงานนำเฮาเนาะน้องเฮ็ดซอยเฮาหลายปี ในเมื่อเงินไผก็อยากได้ว่าบ่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายทุกคน สมมุติว่าพี่แบมไปเฮ็ดงานกับเจ้านายแล้วเจ้านายบ่บ่บ่หัวซาเฮาบ่สนใจสิถามให้เฮาเฮาก็มีความรู้สึกว่า เฮาเฮาเฮามีความรู้สึกน้อยใจหรือเสียใจคือกันพี่แบมก็เลยคือเห็นหัวอกเราหัวอกเขาพี่แบมก็เลยให้แฟนถามให้แฟนพี่แบมก็สิถามให้มื้ออื่นนี่จ้ะวันจันทร์ว่า ว่าน้องไก่สิได้สิได้สิได้เงินตรงนี้นำบ่จั่งซี้อืม นี่แหละพี่แบมก็เลยสิมาเอรายงานให้ฟังเนาะจ้ะว่าเอประชาชนเอที่อยู่เดนมาร์กรัฐบาลเขาซอยเหลือพี่แบมก็สิบ่เปรียบเทียบดอกว่าพี่แบมอะ โชคดีคือว่าบ่โชคดีพี่แบมบ่อยากให้มันมีข้อเปรียบเทียบสำหรับคนเดนมาร์กกับคนไทยเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าเว้าไปแล้วก็อยากให้ถ้าเป็นไปได้เนาะก็อยากให้รัฐบาลไทยซอยคือ ซอยคือจั่ง ไอ้ของคนเดนมาร์กของไอ้ นายกเพิ่นเป็นผู้หญิงเพิ่นชื่อแมตเตอร์เนาะจ้ะเนาะแมตเตอร์ฟรีริกเซนเพิ่นอายุสี่สิบสองปีเพิ่นก็เก่งอยู่แต่ว่า เพิ่นก็คือเห็น เพิ่นเอาคนของเพิ่นหลายกว่าเศรษฐกิจน่ะจ้ะเนาะแต่ว่าคนไทยถ้าซอยพี่แบมว่าการคลังเว้าเว้าไปกะ เว้าไปกะสิหาเรื่องใส่เจ้าของเนาะจ้ะเนาะกระทรวงการคลังของไทยเนี่ยเงินเยอะที่สุดแล้วนะพี่แบมว่านะอืมแล้วแล้วที่พวกโกงกินก็ออกมาซอยเขาแหน่ก็เห็นว่าก็ได้เนาะเนี่ยเดนมาร์กเขายังกล้าซอยไอ้ประชาชนของเขา อืม ก็ดูแลกันไปเด้อจ้ะเด้อฐานไผ บริษัท พูดถึงเนาะบริษัทอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกก็ก็ได้เนาะถ้าบริษัทไหนยังไม่สั่งปิดอย่างบริษัทแฟนพี่แบมก็ยังไม่ได้สั่งปิดนะจ๊ะเพราะว่าคนเมืองนอกต่อให้รัฐบาลช่วยเขาก็จริงแต่ว่าในในในบริษัทที่เขาทำอ่ะมันยังไม่มีใครติดเขาก็ให้ไปทำงานปกติ เขาก็ยังไม่อยากให้รัฐบาลช่วยแต่ว่าของพี่แบมเนี่ยรัฐบาลให้ สั่งให้ปิดเองค่ะเพราะว่าพี่แบมไม่ได้ปิดเองเพราะว่าคนก็ไม่มีใครติดเชื้อก็เลย ก็เลยก็เลยได้รับเงินตรงนี้แต่ว่าถ้าเขาบ่ให้เฮาปิดหรือว่าให้เฮาไปเฮ็ดงานตามปกติเฮาก็ดูแลเจ้าของคือว่าอยู่ห่างๆกัน Hold Hold afstand ก็คือว่าอยู่ระยะห่าง สองถึงสาม เมตรนะจ๊ะเนาะเข้าห้องน้ำก็พกทิชชู่ไปพกแอลกอฮอล์ไปไว้ถ้าเช็ดเวลากดปุ่มห้องน้ำอิหยังล้างมือดู๋ๆเอา เฮาก็ต้องช่วยเหลือเฮานำเฮาอย่าสิรอให้แต่ไผมาช่วยเฮาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดโตให้มันแข็งแรงไว้ โรคแบบนี้มันก็ เนาะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยเห็นก็หวังว่าทุกคนดูแลเจ้าของเด้อจ้ะเด้อให้แบบ
Lessons are organized and conducted by
ขอให้ทุกคนพ้นวิกฤตนี้ไปไปด้วยกันเนาะจ้ะเนาะ อืมก็ขอให้ภาวนาให้มีวัคซีนเร็วๆที่ข่าวเขาแชร์กันว่ามีวัคซีนตัวนั้นตัวนี้ญาติ แฟนพี่แบมว่าคนเดนมาร์กเขาจะบ่เชื่อเขาจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆเขาจะเชื่อก็ต่อเมื่อ เอมีมีนักข่าวออกมาประกาศทางทางโทรทัศน์ว่ามียาตัวนี้รักษาได้แล้วนะจ๊ะเนาะคนจีนก็อย่าไปเชื่อหลายเนาะจ๊ะเพราะว่าคนจีนก็เห็นบ่อีหยังก็ก๊อปปี้ก๊อปปี้ก็ข่าวไปก็ขอภาวนาให้มันให้มันมีวัคซีนเร็วๆเนาะจ๊ะเนาะคลิปนี้ก็ยาวแล้วพี่แบมก็สิมาเว้าส่ำนี้แหละไอ้ฝากไว้ในเด้อจ้าผู้ใดอยู่เดนมาร์กนะผู้ใดบ่บ่ฮู้ว่าสิไปอ่านข้อมูลอยู่ไสให้เขาไป Sundhedsstyrelsen เด้อจ้าเด้อสิได้ฮู้ท่านอ่านบ่ออกก็ให้แฟนอ่าน ให้ฟังว่าเขาว่าเขามีอิหยังแหน่ช่วยเหลือประชาชนอิหยังแหน่คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆคนทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าพี่บ๋อมแบ๋ม ไอ้ที่รับฟังพี่แบมจนจบหวังว่าได้ความรู้และก็ดูแลเจ้าของเนาะจ้ะเนาะขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ พี่แบมก็ลาไปก่อนนะคะคอมเมนต์ไว้เด้อจ้าเดี๋ยวพี่แบมเข้าไปตอบทุกคน
They obviously have one another.
ตอบช้าก็ขออภัยในเด้อจ้า
Do they have any
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
Say they do, like it.